สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีกล้องมารีวิวกันอีกแล้ว ตัวนี้ก็เป็น Nikon Coolpix นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น P เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับ ก็มาดูรอบๆของตัวกล้องกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ ก็จะมีไดอัลตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นใส่ฮูดหรือว่าเลนส์เสริมอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มฟังก์ชันหนึ่งอันตรงนี้ ด้านบนของตัวกล้องก็จะมีตรงนี้นะครับ เอาไว้เลือกโหมดนะครับ Custom เช่น ไอ เอส โอ White Balance Bracket แล้วก็ให้เราตั้งเองประมาณนี้ แล้วก็จะตรงนี้ก็จะเป็นเลือกโทนสีประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวสวิตช์ไดอัลตรงนี้ให้เลือกโหมดนะครับ ก็จะมีหลายโหมดเลย โหมด M โหมด A ถ่ายวิดีโอ ซีน ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มซูมนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มฟังก์ชัน ก็ตรงนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มชดเชยแสงนะครับ ให้มันเพิ่ม ให้มันสว่างหรือว่ามืดลงนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีตรงนี้เปิดปิดแฟลช นี่ ตรงนี้ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ไว้เซตสายตาเนาะ สำหรับช่องมองภาพตรงนี้นะครับ ไว้เซตสายตาหมุน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหน้าจอเปิดปิดนะครับ อ่า แล้วก็มีไดอัลตรงนี้อีกอันหนึ่ง ปุ่ม เอ อี แอล ล็อกค่าแสงประมาณนี้ แล้วก็มีปุ่ม play ตรงนี้ก็เป็นไดอัล แล้วก็มีปุ่มเมนู แล้วก็ถังขยะ ด้านข้างตรงนี้ จะมีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ Audio Video Out นะครับส่วนด้านล่างตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นใส่เมม แล้วก็ใส่แบตเตอรี่นะครับ เมมเป็น เอส ดี card นะครับ ด้านข้างฝั่งนี้ก็เป็นช่องเสียบไมค์ ตรงนี้ ช่องเสียบไมค์ ครับผมเราก็มาดูการใช้งานตัวกล้องกันนะครับ ก็ปุ่มเปิดจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ เลนส์ก็จะออกมาหน้าจอก็เปิดขึ้น แล้วก็มาเลือกการใช้งานนะครับ ก็จะเป็นปุ่มตรงนี้ ก็จะเป็น control ตัวนี้นะครับ ผมก็จะหมุนมาที่โหมด M นะครับ ทีนี้เราก็มาดู ปุ่มต่างๆกันนะครับ ก็จะมีการปรับตรงนี้ก็จะเป็น Speed Shutter นะครับ ปรับได้ทั้งตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้นะครับ Speed Shutter ส่วนด้านหน้าตรงนี้ ก็จะเป็นปรับค่ารูรับแสงนะครับ ตรงนี้ ค่ารูรับแสง ต่อไปก็อันนี้ก็เป็นปุ่ม Play กดดูรูป อันนี้ก็จะเป็น ปุ่มโฟกัส ล็อกโฟกัส ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Flash นะครับ การใช้งานก็เราต้องเปิด Flash ก่อนนะครับ ให้มันเด้งขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็เราก็จะมี เมนูให้เราเลือกตรงนี้ โอเคครับ แล้วก็มีตรงนี้เป็น ตั้งเวลาในการถ่ายรูป นับถอยหลังประมาณ หรือว่าจะใช้รีโมท หรือว่าเป็นคน ยิ้ม ถ้าคนยิ้มก็จะกดถ่ายอัตโนมัติประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นการเลือก จุดโฟกัสนะครับ ก็มีหลายแบบ โฟกัสใบหน้า โฟกัส อัตโนมัติ แล้วก็ปรับตั้งเองประมาณนี้นะครับ อย่างปรับตั้งเองเราก็จะย้ายจุดโฟกัสได้ โอเค กดโอเค แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นเลือก ถ่ายโหมด macro หรือว่า auto focus manual focus ประมาณนี้นะครับ ถ่ายวิว หลังจากที่เราเลือกโหมดตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็จะมาปรับตั้งค่าต่างๆได้อีกตรงนี้นะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับ การใช้งานก็ ประมาณนี้ให้เราเลือก อันนี้ก็จะเป็นเมนูหลัก ก็จะมี ให้เราเลือกตรงนี้ แล้วก็มีอ่า อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการแสดงภาพ การใช้งานก็เลื่อนขึ้นลงซ้ายขวาประมาณนี้ กดย่อยเข้าไปประมาณนี้นะครับ และทีนี้ก็อันข้างล่างก็จะเป็นปรับค่าต่างๆเกี่ยวกับตัวกล้อง Format Mem ตั้งวันเวลาตั้งภาษาประมาณนี้นะครับ แล้วก็โหมด M เนี่ย ก็จะเป็นตั้งค่าเกี่ยวกับการถ่ายรูป แต่โหมดต่างๆพวกนี้เนี่ยเราสามารถใช้งานได้เลยจากด้านนอก เขาก็ทำเมนูย้ายเมนูต่างๆออกมาเป็นปุ่มด้านนอกให้เราใช้งานสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับเมนูตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับ มาดูกัน ก็จะมี White Balance ไอ เอส โอ Quality ขนาดของภาพ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสี Picture Style เอ็ม วาย นี่ก็คือหมายให้สำหรับ User ตั้งเองได้นะครับ บี เค ที ก็จะเป็น Bracket ถ่าย Bracket นะครับ ถ่ายคร่อมนั่นเอง พอเราเลือกหมุนมาปุ๊บ เราใช้งานตรงนี้นะครับ เลือกประมาณนี้ สมมุติผมเลือกเป็น ไอ เอส โอ ตรงนี้ พอ พอเราเลื่อนตรงนี้ โอเคละ แต่เราจะปรับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดปุ่ม ตรงกลางตรงนี้นะครับ มันจะมีปุ่มเล็กๆตรงนี้เนาะ กดอีกทีเราก็จะใช้งานได้ ประมาณนี้ เราไม่ต้องหมุนกลับไปมาอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ การใช้งานคร่าวๆ ตรงนี้ก็จะเป็นชดเชยแสง ต้องการให้ภาพสว่างหรือว่ามืดลงก็ปรับได้ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของโหมดตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นแนะนำสำหรับมือใหม่ก็จะเป็น Scene นะครับ ตรงนี้ S C E N E ตรงนี้ ก็จะมีโหมดให้เราเลือกตรงนี้ อ่า ก็จะเป็นโหมดง่ายๆสำหรับมือใหม่ ก็เลือกตามที่เขาบอกไว้ได้เลย อย่างเช่น ถ่ายภาพบุคคล ก็เลือกตรงนี้ ถ่ายวิวทิวทัศน์ กีฬาประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกหลายอัน และอีกโหมดหนึ่งของเขา ก็คือโหมด เอฟเฟกต์ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเลือกสีที่เราต้องการให้มันแสดงในภาพนะครับ อย่างเช่นเราเลื่อนไปสีเขียวมันก็จะโชว์ เวลาถ่ายออกมาภาพที่ไม่เป็นสีเขียวมันก็จะมืดนะครับ เป็นขาวดำ แล้วก็สีเขียวก็จะโชว์เฉพาะแค่สีเขียวอย่างเดียว ประมาณนั้นนะครับ เวลาเราถ่ายออกมา ก็โหมดการใช้งานอื่นๆก็ทั่วๆไปนะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิวกล้อง Nikon Coolpix P เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ตัวนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ชอบหน้าตาแล้วก็การใช้งานของมันไหมครับ ก็อาจจะใช้งานยุ่งยากนิดหน่อยในตอนแรก แต่ว่าการที่นำเมนูต่างๆมาไว้เป็นปุ่มด้านนอกอย่างนี้เนี่ย ก็อาจจะทำให้สะดวกในการใช้งานที่เราไม่ต้องเข้าไปในเมนูด้านในนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ